สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรค่ะ คลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเรื่องราวของคุณในช่วงเวลาสั้นๆ ในช่วงเวลา หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่เป็นการเล่าเรื่องเนาะ มันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้ หรือสลับกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก่อนอื่นเลย ขอเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ ตุ๊กขอดูคนโสดก่อนเนาะ ขอดูไพ่ของคนโสดค่ะ ความรู้สึกเดิมๆ รู้สึกเก่าๆ กับคนเก่าๆ อย่างแฟนเก่าของคุณ ไม่ว่าจะเป็นราศีตุล ราศีธนู หรือใครก็ตาม ตุ๊กมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองในเดือนสิงหาคมช่วงต้นเดือนเนี่ย ถ้าคุณเพิ่งจบกับใครบางคน หมายถึงเราอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการจบที่ เอ่อ มันเหมือนกับว่า มันยังไม่จบแบบแบบดีจริงๆ บางคนนะคะ ในเดือนก่อนหน้านี้ คุณอาจเจอกับสถานการณ์ที่ว่าคุณน่ะเหมือนถูกเท แต่คุณยังรู้สึกค้างๆคาๆ มันเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้มีข้อตกลงในการจบความสัมพันธ์ หรือยังไม่ได้เลิกกันด้วยดี มันเป็นเรื่องราวของคนที่ต่างคนต่างหายไป หรือตัวเขาหายไปจากเราโดยที่เราไม่รู้มากกว่า คุณยังรู้สึกยังมีความหวังอะไรบางอย่างในเรื่องของการกลับมากับคนคนนั้นนะคะ ความสัมพันธ์กับคนคนนั้น แต่เรายังมีความรู้สึกว่าตอนนี้เราก้ำกึ่งว่าเราคืออะไร ในอนาคตเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุ๊กขอดูหน่อยซิว่า มันจะมีแนวโน้มอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่มีชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีน อืม ความโชคดีของคุณพอเห็นจากไพ่สองถ้วย ตุ๊กก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะ ว่ามันเป็นไปได้ว่าการรอคอยมันอาจจะสิ้นสุด ถ้าไม่มีเกณฑ์กลับมาของใครบางคนก็หมายถึงมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ไพ่ของคุณรอใครสักคนที่เป็นที่พักพิงที่ดี หรือรอใครสักคนที่เป็นคู่ที่ดีสำหรับคุณ ไพ่เป็นเดอะเวลเป็นสีถ้วย แต่ตุ๊กมีความรู้สึกว่าเป็นคนเก่าคนเดิมๆมากกว่านะคะ ที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ ไม่รู้แหละ อาจจะหมายถึงคนเคยคุย แฟนเก่าหรือใครก็ได้นะ คนที่มันจบกันไปแล้วหรือเทเราไปแล้วนะคะ เอ่อ จะมีเกณฑ์กลับมา อย่างนั้นตุ๊กขอดูหน่อยค่ะ คนที่เขาจะกลับมาหาคุณเนี่ย คนที่เขาจะกลับมาหาคุณ เขาต้องการอะไรคะจากความสัมพันธ์ อืม มีชาวราศีเมถุนธาตุลมนะคะ ถามว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรจากคุณ ตุ๊กคิดว่าไม่ได้มาร้ายนะ ก็มาดีนะ มันเป็นเรื่องของการพูดคุยค่ะ การที่เราจบกันแบบไม่เคลียร์ หรือมันมีอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจ การกลับมาหาใครบางคนที่เคยเป็นที่พักพิงให้เขาได้เสมอนะคะ ไพ่มี The Lover ขึ้น ไม่ได้ แต่มันเป็น Reverse อะ แล้วก็มี King of Swords อีก มันหมายถึงว่าในเรื่องของความรักหรือความรู้สึก มันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ถ้าแต่ก่อนเขาเคยรักคุณมาก ตอนนี้ตุ๊กคิดว่าเขามองคุณแบบเพื่อนมากกว่า แต่ว่าคนคนนี้ บางทีตอนที่เขาเลิกกับคุณไปหรือจบกับคุณไปหรือเทคุณไปแบบไม่ติดต่ออะไรก็ตามเนี่ย มันเขาก็ทำให้เขาแอบรู้สึกไม่ดีอะไรบางอย่างเหมือนกันนะนะคะ มันก็เลยทำให้เขาอ่ะเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาเพื่อขอโทษ อยากจะกลับมาเพื่อ เอ่อ มาสำนึกผิดกับสิ่งที่เขาทำอะไรประมาณนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะกลับมาจีบคุณหรือต้องการให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นตุ๊กขอดูบทสรุปของความสัมพันธ์ ของใครก็ตามที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ จริงๆแล้วคนโสดตุ๊กมองว่าในช่วงต้นเดือนของเดือนสิงหาเนี่ย การที่จะได้กลับมาเคลียร์ความรู้สึกกับใครบางคน แล้วก็ได้รับรู้ว่าจริงๆเขาก็ชอบเราหรือรักเราเหมือนกัน แต่ว่าความสัมพันธ์เราเหมือนมันไปต่อกันไม่ได้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นก็ได้นะ ที่ได้รับคำตอบอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะเป็นจริง บางทีแล้วในช่วงเวลาก่อนหน้านี้การที่เราปฏิบัติกับคนคนนี้ หรือมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้ มันอาจเป็นช่วงเวลาที่ เราเองอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจก็ได้ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าคนสองคนมีความสัมพันธ์กัน แล้วก่อนหน้านี้มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยยืดหยุ่นสักเท่าไหร่ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนจะโดนบังคับ หรือรู้สึกว่าโดน โดนแบบว่าโดนฟอร์สอะ คือไม่รู้สิ เหมือนเร่งรีบหรือเงี้ย ถ้าคุณคุณเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหมายถึงต้องการคอมมิตเมนต์อยู่ตลอดเวลาเลยทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจนะคะ เอ่อในเดือนนี้นะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า บทสรุปของคุณชาวธาตุดินเนี่ย ตุ๊กคิดว่าตัวคุณเองจะค่อนข้างที่จะกระจ่างกับเรื่องราวในอดีตนะคะ ต่อให้คุณตอนนี้ไม่อยากรู้แล้วก็ตาม แต่ว่าใน ในช่วงนี้คุณจะได้รับรู้นะคะ มันไม่ได้มีอิชชูอะไรมากในเรื่องของคนใหม่ๆที่จะกลับมา เพราะมันมองเห็นแต่คนเก่าๆจริงๆ ที่แบบรู้สึกผิด รู้สึกสงสารคุณ หรือรู้สึกอยากกลับมาเคลียร์ความรู้สึกอยากกลับมาเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ อืม อะไรที่เราไม่เคยรู้อ่ะ เราก็จะได้รับรู้นะคะ ไพ่ soulmate ขึ้น มันไม่ได้หมายแปลว่าคุณกับเขาเป็น soulmate กันหรืออะไรอย่างใดนะคะ แต่ตุ๊กมีความรู้สึกว่า <coughs> คนเราอะค่ะ มันเหมือน ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย เราอาจจะได้รู้จักกันเพื่อมา ทำภารกิจร่วมกันบางอย่างในแบบในช่วงเวลานั้นหรือว่าใน ในภพนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าพูดแบบแฟนตาซีหน่อย มันก็เหมือนกับว่าคนเราเนี่ย เรามีโอกาสที่จะต้องเจอกันเพื่อมาใช้กรรมร่วมกันมามีความสุขหรือมามีอะไรร่วมกัน เพราะจิตเราอาจจะเคยผูกติดกันมาก่อน คนนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ คนที่เคยอยู่ในอดีตของคุณ ตอนนี้เขาก็กลับมาในชีวิตคุณอีกครั้ง มาเป็นอดีตของคุณอีกครั้ง จบกันไปแล้วก็กลับมาเป็นอดีตที่ดีของคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นไพ่ของคุณหมายถึงการที่เราได้ ต้องเรียนรู้ความผิดพลาดหรือต้องเรียนรู้ที่จะเขาเรียกว่าเข้าใจความสัมพันธ์ที่มันบางทีมันซับซ้อนมากจนเกินไปนะคะให้ได้เท่านั้นเองแล้วในอนาคตอ่ะมันเป็นเกณฑ์ของคุณละที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและได้เจอใครบางคนที่ลงตัวกับเราและคนที่เรารอคอยจริงๆไพ่ของคุณเนี่ยตุ๊กคิดว่ามันเป็นเรื่องของการเคลียร์ใจนะคะซะส่วนใหญ่ค่ะสำหรับคนโสดอันนี้ก็คือทั้งหมดนะสำหรับคนโสดค่ะต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวขอดูเรื่องราวของคุณหน่อยนะคะคุณความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอดูเรื่องราวของคุณหน่อยค่ะชาวธาตุดิน อ่ะ สำหรับชาวธาตุดินคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคมนั้นนะคะมองเห็นถึงการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของการยื่นขอโอกาสในเรื่องของ commitment ไพ่มี King of Swords มี Queen of Swords ค่ะเป็นการตกลงร่วมกันหรือเป็นการคุยกันที่มันไม่เคลียร์เลยแล้วมันยังรอคำตอบกันอยู่คนนึงต้องการอย่างคนนึงต้องการอย่างนะคะแต่จริงๆแล้วคนสองคนนี้รู้สึกดีต่อกันมากๆแต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังรู้สึกไม่พร้อมและยังยึดติดกับอะไรเดิมๆอยู่นะคะซึ่งอาจจะเป็นเขาก็ได้หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้เพราะไพ่หมายถึงว่าฉันเปิดโอกาสให้เธอเข้ามาหาฉันเพราะฉะนั้นเธอก็ต้องพร้อมที่จะรับโอกาสนั้นเอาไว้แต่ไพ่ของอีกฝ่ายหนึ่งมันเหมือนเป็นคนที่โอเคก็พร้อมในระดับหนึ่งแหละแต่ก็ยังไม่ได้พร้อมสักขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการตกลงมันเลยเหมือนเป็นการพูดคุยกันแต่กลายเป็นว่ามีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะคะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่หน่อยค่ะ อืม จริงๆตุ๊กคิดว่ามันเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าไพ่มันมีหนึ่งถ้วยขึ้น มี The Hierophant ขึ้น มีชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นคนธาตุดินเอง มี Judgment เป็น The Tower เอ่อ ที่พูดว่าเป็นเรื่องดีเพราะอะไร ตุ๊กมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีเกณฑ์ของการทะเลาะ หรือการที่จะเทกัน หรือการที่จะจบความสัมพันธ์กัน ทั้งๆที่ต้องการ คอมมิตเมนต์ มากมายสักขนาดนั้น มันจะมีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ ซึ่งตุ๊กคิดว่าเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เข้ามาจากตัวคุณเลย ไม่ได้เข้ามาจากฝ่ายเขา และทำให้คุณรู้สึกมีเกณฑ์ของการที่จะตัดสินใจ หรือการที่จะ move on จากคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่ ไปหากับอีกคนนึงนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ The Tower ใบนี้หน่อยนะ อืม เป็น Queen of Pentacles ค่ะ เป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอาจจะมีช้อยก็ได้ในตอนนี้ ไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะ บางคนหมายถึงคุณมีคนเก่าด้วย คุณมีคนใหม่ด้วย แต่ตัดสินใจที่จะเลือกคนใหม่มากกว่านะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ตุ๊กขอดูเพิ่มเติมหน่อย อืม มีชาวธาตุน้ำนะคะ ไพ่มองหาอะไรที่มั่นคงค่ะ และไม่ชอบอะไรที่มันเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ กำแพงของความสัมพันธ์ คือคุณไม่ชอบคนที่มีอะไรที่มันเข้าถึงยากๆอะ ถ้า ถ้าพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นไพ่เป็นไพ่ของทางเลือกค่ะ ถึงแม้จะไม่มี justice หรืออะไรขึ้นมาก็ตาม แต่แอบเห็นในเรื่องของไพ่ของทางเลือกค่ะ คุณเลือกคนที่มีความมั่นคงมากกว่าคนที่คุณรู้สึกผูกพัน คุณรอคอยใครสักคนมานานแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดมันมีสองคนเข้ามา คุณก็จะเลือกใครบางคนที่เขาดีต่อคุณมากๆ แล้วก็ดีกับคุณแบบที่ว่าคุณสามารถเข้าถึงได้ง่าย แต่คุณน่ะจริงๆใจคุณเหมือนชอบอีกคนมากกว่านะ ไพ่มันเป็นความสัมพันธ์สองคนน่ะ ถ้าคุณมีตัวเลือกอยู่นะคะ เอ่อ หรือบางที ขอพูดในกรณีของคนที่ไม่มีตัวเลือกแล้วกัน เอ่อ ถ้าเกิดคนที่ไม่มีตัวเลือกเลยนะคะ มีตัวเลือกอยู่ตัวเลือกเดียว ตุ๊กคิดว่าคุณจะเลือกความสุขของคนคือของคุณเองอ่ะ คือความมั่นคงของคุณมากกว่า คุณอาจจะไม่เลือกความรักไปเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่แบบว่ามาคุยกันเพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าตุ๊กคิดว่าการคุยกันเพื่อเริ่มต้นใหม่ มันก็จะเป็นอะไรที่คุณไม่ได้ต้องการสักขนาดนั้น มันเหมือนการเริ่มต้นใหม่เพื่อจะเป็นเพื่อนกันมากกว่านะคะ กับคนคนนี้ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่บอกถึงการที่ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยกับการตัดสินใจทำอะไรลงไป เพราะว่าคิดมาถี่ถ้วนดีแล้วนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ ถ้าสมมุติคุณอยู่ในความสัมพันธ์ สาม คน คุณต้องเป็นฝ่ายเลือก ตุ๊กคิดว่าคุณจะเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แล้วคุณคิดว่ามันถูกต้องแล้ว แม้จริงๆคุณจะชอบอีกคนมากกว่า แต่คุณจะเลือกด้วยความถูกต้องนะคะ ไพ่เป็นเก้าไม้เท้า เป็นแปดไม้เท้า ตุ๊กคิดว่ามีการเดินออกจากความสัมพันธ์ที่เรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนเราหลอกตัวเอง เพราะฉะนั้นเรารู้สึกเราหลอกตัวเอง เราก็จะเดินไปหาความสัมพันธ์ที่เขาเปิดรับเรามากกว่า และเป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆ เรียวๆนะคะ มากกว่า ไม่ได้รู้สึกเสียใจ ไม่ได้รู้สึกกดดัน แต่มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีความลังเลอยู่นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ลังเลมากขนาดนั้น เอ่อ สำหรับใครที่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบมัน ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์น่ะ ตุ๊กมีความรู้สึกว่าคุณ คุณน่าจะได้มีการพูดคุยกันนะคะค่ะ แต่พูดคุยกันในที่นี้เนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์มากกว่า แต่เปลี่ยนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนหมายถึงในเรื่องของความรัก แต่เปลี่ยนในเรื่องของการเป็นเพื่อนกันหรือแบบว่าโอเค ต่างคนต่างมองหน้าหาคนใหม่อะไรแบบเนี้ยดีกว่า ถ้า ถ้าในกรณีที่ไม่มีใครเข้ามานะคะ เพราะดูแล้วเหมือน ตุ๊กคิดว่าคุณจะเจอคนที่ดีกว่าสำหรับตัวคุณเองนะคะ จะเจอคนที่ดีกว่าเข้ามา และทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้น อ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ Forgiving and learning ค่ะ Get to knowing each other with waiting for อ่าจริงๆก็มาถูกที่ถูกเวลานะคะสำหรับคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนที่คุณนึกถึงมานานมากๆมากๆมากๆอยู่ดีๆบทจับพลัดจับผลูมีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าเราคบใครบางคนเพื่อรออีกคนหนึ่งมากกว่านะคะได้เรียนรู้คนใหม่ๆค่ะได้ให้อภัยคนเก่าๆได้ เออเขาเรียกว่าได้มีประสบการณ์ได้มีภูมิคุ้มกันในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็รอที่จะไปสานสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่ๆซึ่งมีความมั่นคงกว่าเยอะมากและมีความชัดเจนกว่าเยอะมากไพ่ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณชาวธาตุดินโชคดีนะคะต่อกันที่คนมีคู่ชาวธาตุดินนะคะคนมีคู่ชาวธาตุดินค่ะขอดูเรื่องราวของคุณหน่อยในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้านี้ ไพ่มีชาวราศีสิงห์ชาวราศีมังกรนะคะมีชาวธาตุไฟชาวธาตุดินเข้ามาในความสัมพันธ์แต่ว่าไพ่ของคุณเนี่ยมันเป็นห้าถ้วยมี The High Priestess สัญชาตญาณของคุณในช่วงเวลานี้หรือความอดทนตุ๊กคิดว่ามันมันไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะไพ่ของคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณกดดันกดความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ไม่กล้าพูดไม่บอกออกไปนะคะแต่ในหัวเรามีแต่เรื่องคิดร้ายๆอะค่ะมีแต่เรื่องที่ไม่ดีอยู่ในหัวหรือมองมองอะไรในแง่ร้ายมันอาจจะหมายถึงการหึงหวงแฟนของตัวเองก็ได้หรืออาจจะหมายถึงการที่เราเวลาแฟนเราหายไปอ่ะมันคิดดีไม่ได้เลยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะอย่างนั้นขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มของความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยไพ่หมายถึงการเสียสละค่ะใครบางคนยอมเสียสละให้อีกฝ่ายหนึ่งเอ่อตุ๊กคิดว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ของการจำยอมที่จะทำอะไรบางอย่างหรือการที่ เอ่อเขาเรียกว่าเอาความรู้สึกแย่ๆของตัวเองออกไปจากหัวไม่ได้แล้วก็ต้องทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ ขอดู King of Swords กับสองเหรียญไพ่เป็นหนึ่งถ้วยค่ะมัน กลัวการที่จะต้อง เอ๊ะเดี๋ยวนะมันเหมือนไพ่ของคุณกลัวอะไรบางอย่างมีชาวธาตุน้ำเข้ามานะคะชาวราศีมีนคือแอบมีความรู้สึกคุณคุณไม่ต้องการ อะไรแบบนี้อีกแล้วคุณพยายามที่จะแก้ไขความสัมพันธ์แบบเดิมๆบางคนอาจจะหมายถึงคุณเนี่ยแต่งงานกันแล้วพอคุณแต่งงานกันแล้วเนี่ยการที่จะหย่าร้างกันการที่จะเลิกกันมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ไงเราไม่ต้องการที่จะไปมีคนใหม่ไม่ต้องการที่จะมีความรักครั้งใหม่อีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะทนอยู่กับความรักครั้งนี้ต่อไปไพ่ของตัวเขาจริงๆไม่ได้แย่นะตุ๊กคิดว่าจริงๆตัวเขาถามว่าเขาทำไม่ดีกับคุณไหมตุ๊กคิดว่าเขาเป็นคนขี้โมโหหน่อยในช่วงนี้เลยทำให้ มีความกดดันใส่ความกดดันกับคุณอะไปเต็มที่ คือเรื่องนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆเนี่ย คุณก็จะโดนเขาว่า โดนเขาเตือน โดนเขาดุ โดนเขาอะไรแบบนี้ไปหมด จนทำให้จิตใจคุณมันรู้สึกห่อเหี่ยวกับความสัมพันธ์อะนะคะ แต่การที่ว่าคุณรักเขามาก แล้วก็ไม่อยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใครแล้ว อยากจะให้เขาเป็นคนสุดท้ายเนี่ย มันหมายถึงตัวคุณเองอะก็ต้องยอมทนกับตรงนั้นนะคะ เป็นฝ่ายยอม ตุ๊กขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ไพ่มีชาวราศีเมษ ชาวราศีกรกฎ ธาตุไฟ ธาตุน้ำนะคะ มีไพ่ King of Cups บางคนรู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้รักเราแล้ว คือเขาอาจจะปฏิบัติไม่ได้ดีกับเรามาก แต่ในความรู้สึกของคุณสายตาเขาน่าจะเปลี่ยนไป คุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิม เขาเอาใจออกห่างเราไปแล้ว แต่ความที่เรายังเป็นครอบครัวกันอยู่ หรือความที่เราคบมานานหรืออะไรก็ตาม คุณผูกใจกับเขาไปแล้วเนี่ย มันเลยทำให้คุณยังไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ ไพ่ของคุณน่ะ ตุ๊กพูดตรงๆนะ คุณจะไม่เป็นฝ่ายเลิกกับเขา ต่อให้เขาเลิกกับคุณ คุณก็จะไม่ยอมรับคำตัดสินใจนั้น เอ่อ ถ้าคุณคบกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ มีปัญหาเรื่องระยะทางหรืออะไรก็ตาม เอ่อ ค่อนข้างเป็นห่วงคุณนิดนึง เพราะตุ๊กมีความรู้สึกว่าถ้าใจเขาออกห่างแล้วเนี่ย เขาจะทำยังไงกับเราก็ได้โดยที่เราไม่รู้อ่ะ ยิ่งช่วงเวลาเนี้ยมันไปเดินทางไปหากันไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้เรารู้สึกจิตตกไปหมด คุณเหมือนต้องทนกับอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์น่ะ ถ้าพูดตรงๆอ่ะ เดือน ช่วงเดือนสิงหาคมต้นเดือนอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกคิดดีไม่ได้เลยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ไพ่บทสรุปนะคะ มันมีเกณฑ์ของการเดินจากกันจริงๆนะ แต่มันเป็นการของการคนที่ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้รับคำตอบ หมายถึงโดนเทง่ายๆ หยุดความสัมพันธ์ง่ายๆนะคะ หมดรักกันง่ายๆ ไปง่ายๆ อย่างเงี้ยเลย คือมัน มันก็แอบจะ แปลกดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนเราอยู่ดีๆ บทจะไป ทำไมไป ไม่ ไม่ลา ไม่กล่าวอะไรกันเลยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราเสียความรู้สึกมากๆนะคะเออ เพราะฉะนั้นเดือนนี้สำหรับคนมีคู่เนี่ย ชาวธาตุดินเนี่ย บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เออ มันเป็นเรื่องของระยะทางของความห่างไกลด้วย หรือเป็นเรื่องของการที่เราไม่ได้ติดต่อกัน หรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ย ทำให้ความห่างเหินมันมีช่องว่างมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับ ถ้าตุ๊กพูดอีกมุมนึงนะคะ อันนี้เป็นมุมนึงที่แอบรู้สึกอยู่ในใจว่า จริงๆไพ่เหมือนกำลังจะสื่อสารว่าเราอะจินตนาการทุกอย่างว่าเขาจะอย่างนั้น เขาจะอย่างนี้ เขาจะเลิกกับเรา เขาไม่รักเราแล้วใจเราออกห่าง แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เขาอาจจะมีอะไรที่มันเยอะแยะมากมายในสมองเขาที่ต้องทำและจัดระเบียบชีวิตก่อนก็ได้ เพราะว่าไพ่มีไพ่ The Devil กับ The High Priestess ด้วยอะ ตุ๊กก็มีความรู้สึกว่าบางทีเหมือนเราเราคิดไปก่อนอะ คิดไปเองก่อนนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วเรารู้ก่อน เราเตรียมใจไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ขอดูไพ่ Romance Angel ค่ะ เนี่ยมันอย่างที่บอกอะค่ะ เอ่อ ตุ๊กอะแอบมีความรู้สึกเป็น choice สอง คือ choice ที่ว่าเราเหมือนคิดไปก่อนว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ เขาจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รักเราแล้ว ไม่ได้รู้สึกกับเราแล้ว เหมือนไพ่กำลังจะสื่อความรู้สึกของคุณที่เป็นคนที่มีคู่อะมากกว่าว่าคุณคิดยังไงกับแฟนคุณนะตอนนี้ แล้วคุณรู้สึกอึดอัดใจอยากจะพูดออกไป ไพ่ this could be the one ค่ะ express your love ถ้าเรามองว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับเรา ถ้าเรามองว่าเขาคือคนที่เรารัก และเขาก็น่าจะรักเราด้วยเหมือนกันเนี่ย ตุ๊กคิดว่าเวลาเรามีปัญหาหรือเราไม่เข้าใจกันเนี่ย ไพ่ชัดเจน heart to heart conversation ค่ะ ต่อให้เขาไม่อยากคุย เราก็ต้องคุย เพราะเราต้องการที่จะเคลียร์ความรู้สึกของเราก่อน เพราะเราอะถ้าเกิดสมมุติเราไม่เคลียร์ เราก็จะเก็บความรู้สึกของเราที่มันแย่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 ต่อไป จนสุดท้ายอาจจะเป็นเราเองก็ได้ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันพังนะคะ เขาอาจจะแค่อยู่เฉยๆแล้วมองดูเราทำร้ายตัวเราเองก็ได้นะคะ ไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องเข้าหาแล้วแหละ อะไรที่มันไม่เคลียร์ อะไรที่มันรู้สึกเราไม่มีความสุข มันดูไม่โปร่งใสเลยในความสัมพันธ์เนี่ย ให้เดินเข้าไปถามเขาเลย หรือไม่ก็โทรไปคุยกับเขาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกแบบนี้คุณทำอย่างนั้นจริงใช่ไหม หรือว่าเราควรจะเคลียร์กันยังไง ต้องการปรับกันยังไงอย่างเงี้ย ให้คุยกันไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของชาวธาตุดินค่ะ